นับว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่เคยสร้างความประทับใจให้กับแฟนโขนนะคะ เมื่อทหารเอกของพระรามอย่างหนุมานค่ะ เนรมิตกายอมพลับพลา นี่เป็นประติมากรรมสูงถึง แปด เมตรค่ะ เคยใช้จัดแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ตอนศึกมายาราไปแล้วนะคะหนึ่งในฉากสำคัญค่ะ ยังคงจัดเก็บไว้ในอาคารเรียนรู้เรื่องโขน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจะเป็นอีกครั้งค่ะ ที่อาคารเรียนรู้แห่งนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับการจัดสร้างโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ตอนใหม่ในปีนี้ค่ะ ชื่อตอนว่าพระจักราวตารเตรียมเนรมิตฉากใหญ่นะคะ นั่นคือฉากพระนารายณ์บรรทมสินธุ์เหนืออนันตนาคราช และอวตารเป็นพระราม ในเกษียณสมุทรหรือทะเลน้ำนมค่ะ คาดว่าจะมีการสร้างประติมากรรมขนาดใหญ่มากกว่า สอง ชิ้น อยู่ภายในฉากที่มีความกว้าง ยี่สิบสอง เมตร สูง สิบ เมตร และเพื่อให้สมการรอคอยของแฟนโขนนะคะ ที่จะมีเพียงปีละครั้งที่จะได้ดูกันค่ะ เขาจะยังสร้างฉากใหม่ทั้งหมดถึง สิบ ฉาก ซึ่งต้องอาศัยช่างฝีมือชั้นครูหลากหลายแขนงค่ะ ในการจัดสร้างรวมๆแล้วก็ร่วมร้อยชีวิตค่ะ
วันเนี้ยเราเราทำบุญเร็วนะกรกฎาเนี่ยปีที่แล้วเราไปเริ่มเนี่ยหลังสิงหาไปแล้วเนี่ย ดังนั้นเราเราเริ่มมาไกลแล้วเราเริ่มมาไกลทั้งออกแบบออกแบบสเก็ตเรียบร้อยแล้วก็เขียนเข้าสเกลอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเราเพื่อที่จะเอามาจัดสร้าง
ให้เห็นความอลังการเลยครับว่าเปิดมาแล้วทุกคนจะต้องว้าว ซึ่งจะผสมระหว่างนักแสดงกับ ทางประติมากรรมของ
การประติมากรรมเครื่องประกอบฉาก
เครื่องประกอบฉาก อันเนี้ยมันจะมีเทคนิคไม่ว่าจะเป็นเทวดานางฟ้าลอยมาเล่นพิณมีช้างนู่นนี่นั่น
อืมอืม อืม
เราจะใส่ความว้าวเข้าไปตั้งแต่แรก และทุกๆฉากก็จะต้องมี ความประทับใจในฉากฉากนั้น มันมีสองสเกลในฉากเดียวกันฮะ จากฉากที่ใหญ่และกลับกลายมาเป็นของจริง
อืม
แล้วก็ใส่ mechanic ใส่เทคนิคต่างๆ
อืมอืมอืมถูกถูกถูกต้องถูกต้องอาจารย์พูดถูก
เข้าไปในความมีชีวิตชีวาในฉากนั้นๆ อันนี้แหละครับ อันนี้แหละความยากและที่เราจะทำให้มันแบบกันสัมพันธ์กันได้ทั้งฉากเทคนิคนักแสดง
อ่า
อันนี้ค่อนข้างที่จะต้องคิดเยอะนิดนึงครับ
โขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ตอนพระจักราวตารนะคะ จะจัดแสดงขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด ธันวาคมค่ะ ตลอดเดือนเลยค่ะ ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ